สวัสดีครับ วันนี้เรามาทองผาภูมิ สวนผลไม้จันหอม โอ้คุยกับเจ้าของสวนนี่ยิ่งใหญ่มาก ฝั่งนู้น สิบห้า ปีครับ ทุเรียนฝั่งนี้ สิบ ปี มีทั้งเงาะทุเรียน มังคุด เขาบอกว่าใครมากินที่นี่แล้วรสชาตินี่โอ้โหทั้งเงาะทั้งมังคุดเขาบอกว่าถ้าเกิดใครมากินรวมทั้งทุเรียนด้วย คนที่มากินก็คือจะติดใจในรสชาติทันที เมื่อเร็วๆนี้ที่ทองผาภูมิเขาจัด สวนผลไม้เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนต่างจังหวัดเข้ามาชิม หลังจากชิมนี่ก็จะติดใจในรสชาติกันเกือบทุกคนเลยครับ โดยเฉพาะมังคุดเจ้าของสวนแนะนำเลยว่าให้ลองมากิน ต้องลองดูครับว่าเป็นไง โอเคครับผม
อืม
ยกเนี่ยเขาชักเขาเรียกเขาเรียกอะไรชัก เขาบอกถ้าไม่มีเวลาไม่ต้องไปปลูกแค่เป็นหางแย้ก็ตายแล้ว เขาบอกผม
ผลไม้ทองผาภูมิ สวนจันหอม ลองกองมังคุด เงาะทองผาภูมิ กำลังคุยกันเลยค่ะ